ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ต่อเนื่องจาก EP แรกที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ตามตำนานที่เล่าสืบทอดกันมาของเหล่ามนุษย์ ซึ่งแต่ละตำนานนั้นก็คอยย้ำเตือนมนุษย์เสมอว่า หากคิดที่จะต่อกรกับเหล่าทวยเทพแล้ว ผลที่ตามมานั้นจะเป็นเช่นไร อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ใน EP แรก ใน EP ที่ 2 นี้ ผมจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ของยุคสงครามเทพเจ้าในทวีปเทรแวตเป็นที่เข้าใจดีว่าประเทศทั้งหมดในทวีปเทรแวตในปัจจุบันนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 7 ประเทศ ซึ่งปัจจุบันทางตัวเกมนั้นได้เปิดเพียง 2 ประเทศเท่านั้นที่เราจะสามารถเล่นและสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาได้อย่างอิสระ ซึ่งเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างมากที่1ใน 2 ประเทศนั้น เป็นประเทศที่มีความเก่าแก่มากที่สุด ซึ่งนั่นก็คือท่าเรือ Liyue ประเทศแห่งการค้าและพันธสัญญา Liyue นั้นไม่เพียงแต่เก่าแก่แต่กลับมีความสำคัญอย่างมากสำหรับทวีปเทรแวตเพราะประเทศแห่งนี้นั้นเป็นประเทศที่รับผิดชอบในการผลิตมอราหรือก็คือสกุลเงินที่เหล่าผู้คนในทวีปเทรแวตทั่วทั้ง 7 ประเทศนั้นใช้จ่ายในการซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน และเมือง Liyue นั้นยังเป็นแหล่งรวบรวมของวัฒนธรรมต่างๆมากมาย ซึ่งได้รับอิทธิพลมากมายมาจากการค้าขายที่ท่าเรือ แต่เบื้องหลังความสงบสุขเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นมาได้จากการวางรากฐานที่มั่นคงและแข็งแกร่งของผู้นำแห่ง Liyue ซึ่งก็คือราชาเหล่าเซียน เทพเจ้าที่อาวุโสที่สุดในเหล่าบรรดา 7 เทพ เขาก็คือเทพแห่งหินมอแร็กซ์หรือเล็กลาพิส และอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องวายและความอิสระในการใช้ชีวิต รวมไปจนถึงบทเพลงและบทกวี แต่ใครจะไปรู้ว่ากว่าที่จะเป็นเมืองมอนสแตดที่เรารู้จักกันอย่างในทุกวันนี้นั้น ล้วนผ่านเรื่องราวอันเลวร้ายต่างๆมามากมาย เรื่องราวในตำนานตามประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศนั้น เริ่มต้นขึ้นเมื่อราวๆ 3,000 ปีก่อน ขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่นำมาเล่าเนี่ยได้ทำการรวบรวมมาจากไอเทม artifact อาวุธ และหนังสือภายในเกมทั้งหมดเลยนะครับ หากตกหล่นหรือผิดพลาดตรงส่วนไหนนะก็คอมเมนต์บอกไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ สงครามเทพเจ้าบทที่ 1 กำเนิดเมืองมอนสแตดและสงครามแห่งอิสรภาพ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 3,000 ปีก่อน ในตอนนั้นทั่วทั้งดินแดนทางเหนือที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองมอนสแตดในปัจจุบันนั้นปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ซึ่งส่วนหนึ่งของความหนาวเหน็บนี้มาจากราชาหมาป่าแห่งสายลมเหนืออันเดรียสหรือในอีกชื่อหนึ่งบอเรส เจ้าหมาป่านั้นไม่รู้เลยว่าพลังของตนเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหล่ามนุษย์นั้นต้องทนทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่แล้ว ก็ได้มีแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด ได้มีเทพเจ้าแห่งพายุตนหนึ่งนามว่าเด็กคาราเบียน ได้พาเหล่าผู้คนในดินแดนน้ำแข็งแห่งนี้เข้าไปยังเมืองของเขามอนสเตดซึ่งบริเวณรอบเมืองนั้นล้อมไปด้วยพายุที่มีพลังมหาศาลและมหึมา อีกทางเด็กคาราเบียนนั้นยังประกาศสงครามกับราชาแห่งแดนเหนืออันเดรียสซึ่งหมาป่าอันเดรียสนั้นไม่สามารถที่จะทำลายสายลม ซึ่งปิดกั้นเมืองมอนสเตดอยู่ได้ ราชาแห่งแดนเหนือจึงล่าถอยไป ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงชัยชนะของราชาแห่งพายุเด็กคาราเบียน หากแต่ว่าในเรื่องการปกครองและชี้นำมนุษย์ของเด็กคาราเบียนนั้น ช่างเหมือนกับเจ้านายและทาสเขาได้สร้างหอคอยขึ้นมากลางเมือง พร้อมทั้งให้เหล่าผู้คนเคารพและกราบไหว้เขา เหล่ามนุษย์นั้นถึงแม้จะรอดพ้นจากลมหนาวที่อยู่ภายนอก แต่ก็ต้องแลกมากับการถูกจองจำไม่ได้เห็นเดือนและตะวัน ความสะดวกสบายที่ต้องแลกมากับอิสรภาพนั้น มันคุ้มค่าแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ เมื่อเหล่าผู้คนนั้นคิดได้ดังนั้น จึงได้มีบุคคลหนึ่งเป็นผู้นำซึ่งก็คือต้นตระกูลกันฮิลเดอร์ เขาได้นำเหล่าผู้คนที่มีความคิดไม่อยากถูกจองจำในที่แห่งนี้ต่อไป ออกไปด้านนอกเพื่อไปใช้ชีวิตตามเดิม แต่แล้วด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย ก็ได้เริ่มทำให้ผู้คนของเขานั้นล้มตายลงทีละคน แต่คำว่าปาฏิหาริย์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ในนิยาย ลูกสาวของหัวหน้าผู้นำนั้นได้สวดภาวนาอย่างแรงกล้า จึงทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เกิดการควบแน่นของสายลมในบริเวณนั้น ก่อให้เกิดภูตแห่งสายลมนามว่าบาบาทอส ซึ่งเขานั้นได้มอบพลังแห่งสายลมให้กับหญิงสาว และได้ใช้พลังปัดเป่าลมหนาวบริเวณหนึ่ง ที่เพียงพอจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นอยู่อาศัยได้ ตัดภาพมาณเมืองมอนสเตดได้มีกวีหนุ่มคนหนึ่งโหยหาในอิสรภาพ ซึ่งคำภาวนาของเขานั้นส่งไปถึงบาบาทอสทำให้ทั้งสองคนนั้นได้พบกัน ซึ่งเป็นเหตุก่อให้เกิดชนวนสงคราม โดยมีแกนนำเป็นกวีหนุ่ม ในสงครามครั้งนี้นั้น จะมีกองกำลังที่เข้าร่วมด้วยดังนี้ครับ 1. ตระกูลรอเรน ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าต้นตระกูลบรรพบุรุษของตระกูลรอเรนเนี่ยมันเป็นคนดีนะครับ 2. ตระกูลแร็กเอนเวนเดอร์ต้นตระกูลของดีลุกที่พวกเรารู้จักกัน 3. ต้นตระกูลกันฮิลเดอร์หรือก็คือต้นตระกูลของจีนและบาบาร่านั่นเองครับ 4. ราชาแห่งแดนเหนืออันเดรียส 5. เอมอส หญิงสาวนายพราน เธอนั้นเป็นคนรักของเดคคาราเบียน แต่อาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับที่ทำให้เธอเนี่ยต้องต่อสู้กับคนรักของเธอเอง การต่อสู้นั้นจบลงด้วยชัยชนะของเหล่าผู้ต่อต้าน แต่ในชัยชนะนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียที่มากมายเช่นกัน กวีหนุ่มและหญิงสาวเอมอสนั้นได้เสียชีวิตลง ด้วยกฎของเหล่าทวยเทพ เมื่อมีการจากไปของเทพตนใดตนหนึ่ง เพื่อถ่วงดุลอำนาจให้สมดุลนั้น จึงจะต้องมีผู้ที่คู่ควรขึ้นรับตำแหน่งแทนเทพเดคคาราเบียน บาบาทอสนั้นได้รับตำแหน่งเทพเจ้า เขาได้รับพลังของเทพที่แท้จริงมาครอบครอง หลังจากนั้นเขาได้ใช้พลังปัดเป่าลมหนาวของภูมิภาคนี้ไปจนหมด และได้สร้างเมืองมอนสเตดขึ้นมาใหม่ จากนั้นเขาได้ปกครองผู้คนด้วยอิสรภาพ ในระหว่างการสร้างเมืองมอนสเตดขึ้นมาใหม่นั้น ได้มีมังกรหนุ่มตนหนึ่งนามว่าดาวลิน มันนั้นสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับมนุษย์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน อีกทั้งมันยังสงสัยว่าทำไมมนุษย์นั้นถึงต้องขับไล่มันด้วย ก็เป็นปกติครับ ก็ต้องขับไล่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะขนาดตัวของมันเนี่ย แค่นอนทับคนก็ตายได้แล้วนะ แต่ไม่นานเทพแห่งสายลมบาบาทอสนั้นก็ได้โผล่มาจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ บาบาทอสนั้นสัมผัสได้ถึงความไร้เดียงสาในตัวของมังกรหนุ่ม เขาจึงได้ทำการสอนภาษาของมนุษย์สอนเกี่ยวกับบทกวีและบทเพลงทำให้ดาวลินและเหล่าผู้คนนั้นอยู่ร่วมกันมาอย่างสงบสุข อีกฟากหนึ่งทางด้านของอันเดรียสหลังจากที่จบสงครามกับเด็กคาราเบียน เจ้าหมาป่านั้นกำลังจะสิ้นอายุขัยของมัน มันนั้นจึงได้สละพลังส่วนหนึ่งของตนเอง เพื่อปกป้องลูกหลานหมาป่าของมันในป่าวูฟเวนดอม สงครามเทพเจ้าบทที่ 2 กำเนิด Liyue และพันธสัญญาของเล็กลาพิส เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อราวๆ 3,700 ปีก่อน เทพแห่งหิน เล็กลาพิส ได้ใช้พลังของเขาในการลดระดับน้ำทะเล และได้สร้างภูเขาเทียนเฮง จากนั้นเขาได้ทำให้คลื่นลมบริเวณนั้นสงบลง เพื่อทำให้เหล่ามนุษย์อยู่ได้อย่างสงบสุข เขาได้สอนมนุษย์นั้นทำเหมืองและสอนให้รู้จักกับแร่หินต่างๆ รวมไปจนถึงหยกต่างๆด้วยเช่นกัน ในเวลานั้นเหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณหุบเขาเทียนเฮงนั้นล้วนใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ถัดขึ้นไปทางเหนือของภูเขาเทียนเฮง ที่ราบกุ้ยลี่ ที่แห่งนั้นอุดมสมบูรณ์ เหล่าผู้คนที่นั่นปลูกผักทำไร่ไถนาทำการเกษตรต่างๆ ซึ่งความรู้ทางการเกษตรเหล่านี้นั้นเหล่ามนุษย์ได้เรียนรู้มาจากเทพเจ้าแห่งดิน กุ้ยจง เทพเจ้าตนนี้นั้นมีเจตจำนงที่เหมือนกับเล็กลาพิส เธอได้ดูแลผู้คนอีกทั้งยังได้สอนถึงหลักการในการใช้ชีวิต โดยใช้พลังของเธอสลักรูปแบบเป็นตัวอักษรไว้ทั้งหมด 4 ทิศรอบที่ราบกุ้ยลี่ โดยมีชื่อว่าบัญญัติ 4 ประการ เล็กซ์ลาพิสได้พาผู้คนของเขานั้นเดินทางมายังที่ราบกุ้ยลี่ หลังจากนั้นเทพทั้งสองจึงได้ร่วมมือกันและสร้างเมืองที่มีชื่อว่ากุ้ยลี่เอสเซมบลีซึ่งหลังจากนี้ไปผมจะขอเรียกเมืองนี้ว่าเมืองกุ้ยลี่นะครับ เมืองกุ้ยลี่จากคำบรรยายบอกเล่าในไอเทมและหนังสือเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเกษตรและการทำเหมืองอย่างมาก ว่ากันว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้เนี่ยหากเราเดินด้วยเท้าเปล่าและเยี่ยมชมไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นทุ่งนาตั้งแต่ที่ราบกุ้ยลี่ลากยาวไปจนถึงสโตนเกตเลยครับ อีกทั้งกุ้ยจงเนี่ยเธอยังเป็นเทพที่มีความรู้ในเรื่องของกลไกและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เธอนั้นได้สร้างกุ้ยจงบาเลสตาซึ่งเป็นหน้าไม้ขนาดยักษ์ติดไว้บริเวณทั่วหุบเขาเทียนเฮงเพื่อป้องกันการรุกรานจากผู้ไม่ประสงค์ดี เทพทั้งสองนั้นอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสันติสุข แต่ความสงบสุขในโลกนั้นล้วนไม่ยั่งยืน ณ ช่วงเวลานั้นเกิดสงครามไปทั่วทั้งทวีปเทรแวตซึ่งเป็นสงครามแย่งชิงอำนาจที่รุนแรงอย่างมาก กุ้ยจงและเล็กลาพิสได้เข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องเหล่าผู้คนของเขา แต่ด้วยความรุนแรงของสงครามนั้นก็ทำให้กุ้ยจงเสียชีวิตลง เมื่อสูญเสียเพื่อนคนสำคัญไป เขาจึงได้นำพาผู้คนของเขานั้นเดินทางไปยังทางใต้ของภูเขาเทียนเฮงและได้ทิ้งที่ราบกุ้ยลี่ไป หลังจากนั้นไม่นานเขาได้ทำการสร้างเมืองใหม่บริเวณท่าเรือ และตั้งชื่อว่า Liyue พร้อมทั้งต้อนรับเหล่ามนุษย์ทุกๆคนที่ต้องการที่พักพิงหรือความช่วยเหลือ ความรุนแรงจากสงครามนั้นส่งผลกระทบไปทั่วทั้งดินแดน เทพแห่งเกลือก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอเป็นเทพเจ้าที่อ่อนโยนและรักมนุษย์อย่างมาก เธอนั้นปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับสงคราม และปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับเทพตนใดๆ เธอนั้นได้สร้างเมืองขึ้นบริเวณเซาท์เทเรเพื่อให้คนของเธอนั้นเข้าไปอยู่อาศัย และหลีกหนีจากสงครามที่วุ่นวายและไร้ประโยชน์ หลังจากนั้นเธอก็ได้แต่งตั้งผู้ติดตามที่ใกล้ชิดที่สุดของเธอ ให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของเหล่ามนุษย์ แต่นั่นเป็นเหตุผลที่เธอจะต้องจบชีวิตลง เนื่องจากความลุ่มหลงในอำนาจของกษัตริย์ เขาได้ใช้ความรักที่เทพแห่งเกลือนั้นมีให้ในทางที่ผิด เหล่ามนุษย์ผู้โง่เขลาเบาปัญญาเหล่านี้ไม่เข้าใจถึงความเสียสละที่เทพแห่งเกลือนั้นมอบให้กับมนุษย์ เธอนั้นไม่ยอมเข้าร่วมกับเทพเจ้าองค์ใด เพื่อที่จะปกป้องเหล่าผู้คนของเธอ แต่กษัตริย์ที่แต่งตั้งโดยเทพแห่งเกลือนั้นหลงระเริง คิดว่าตนเองนั้นสามารถต่อสู้และชนะสงครามได้ และยังอยากที่จะยึดอำนาจทั้งหมดนั้นเป็นของตนเอง เมื่อคิดได้ดังนั้น กษัตริย์ชั่วมันจึงได้ใช้ดาบสังหารเทพแห่งเกลือ จึงทำให้วิหารแห่งนั้นพังทลายลง เล็กลาพิสนั้นรู้ถึงเหตุการณ์เหล่านี้เป็นอย่างดี แต่นั่นเป็นสิ่งที่เทพแห่งเกลือเป็นคนเลือกเอง สิ่งที่เขาพอจะช่วยได้ก็คือ การรับเหล่าผู้คนที่ติดตามเทพแห่งเกลือที่ยังเหลือรอดอยู่นั้น เข้ามาอาศัยอยู่ในเมือง Liyue หลังจากที่ก่อตั้ง Liyue ได้มานาน เล็กลาพิสได้ร่างพันธสัญญาขึ้นมาหนึ่งฉบับกับเหล่าเซียนที่เหลืออยู่ ว่าจะปกป้องคุ้มครองเหล่าชาวเมือง Liyue แต่ในระหว่างนั้นเองสงครามก็ยังไม่ได้จบลง เล็กลาพิสได้ต่อสู้กับชิ เขาได้ใช้พลังของเขานั้นในการผนึกปีศาจร้ายตัวนั้นไว้ใต้ทะเลลึก และก่อให้เกิดกูยุน Stone Forest ที่ที่สามารถยืนยันถึงตำนานของการต่อสู้ระหว่างทวยเทพและเหล่าปีศาจ เหล่าเทพที่พ่ายแพ้ในสงครามนั้น ส่วนหนึ่งได้ล่าถอยและหนีไปยังที่ที่สวรรค์นั้นไม่สามารถมองเห็นได้ ที่แห่งนั้นมีชื่อว่า The Dark Sea หรือก็คือทะเลดำนั่นเองครับ สงครามที่ดูเหมือนกำลังจะจบลงนั้น แท้จริงแล้วมันก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้น เหล่าเทพที่พ่ายแพ้และสิ้นชีพไปในสงคราม วิญญาณของพวกเขานั้นไม่ยินยอมในความพ่ายแพ้ จิตใจอาฆาตแค้นของเหล่าเทพได้สาปแช่งดินแดนแห่งนี้ ก่อให้เกิดโรคระบาดและการกลายพันธุ์ของเหล่าปีศาจ เล็กลาพิสนั้นไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องอัญเชิญเหล่านักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของเขามายังทวีปเทรเวตซึ่งนั่นก็คือเหล่ายักษา เล็กลาพิสนั้นได้ทำพันธสัญญากับเหล่ายักษาว่าจะขับไล่เหล่าปีศาจใน Liyue ออกไปให้หมด แม้จะต้องสละชีวิตของตนเองก็ตาม เหล่ายักษาที่ได้อัญเชิญมานั้น มี 5 ตนที่แข็งแกร่งมากที่สุด โบซาเชียส อินดาเรียส โบนานัส มิโตกิอัส และอัลทัส การต่อสู้นั้นดำเนินไปเนิ่นนาน อัลทัส ราชาแห่งปีกสีทอง ได้กำราบราชาของเหล่าอสูรลงได้สำเร็จ นั่นทำให้สงครามจบลง เหล่ายักษาทั้ง 5 ตนนั้น 3 ใน 5 คนได้เสียชีวิตลงไประหว่างสงคราม อีก1คนก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เพราะความเจ็บปวดในสงคราม ในตอนนี้เหลือเพียงผู้กำราบอสูร ราชาปีกสีทองอัลทัส ที่ยังคงเหลือรอด และยังคงทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเล็กลาพิสอยู่ เขานั้นมักจะไปที่บึงดีหัว เพื่อรำลึกถึงเรื่องราวและเหล่าผองเพื่อน ที่เขานั้นต้องเสียสละไปในระหว่างสงคราม สงครามเทพเจ้าบทที่ 3 สิ้นสุดสงคราม หลังจากยุคของสงครามเทพเจ้าที่ยาวนานเมื่อ 2,000 ปีก่อน ในตอนนี้เหลือเพียงผู้ชนะในสงครามทั้งหมด 7 คน พวกเขาทั้ง 7 คนนั้นทำพันธสัญญาสงบศึกลง และได้สร้าง The Seven ขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการปรองดองกัน การรวมตัวครั้งแรกของ The Seven นั้นเริ่มต้นขึ้นที่เมือง Liyue จากนั้นมาความสงบสุขก็ได้ดำเนินไปถึง 1,500 ปี จนเกิดภัยพิบัติที่พลิกโลกอีกครั้ง การล่มสลายของอาณาจักรที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเหล่า The Seven อาณาจักรแคนเรีย เรื่องราวของยุคสงครามเทพเจ้าก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ได้เล่ามานะครับ เดี๋ยวผมจะขอกล่าวถึงแบบย่อๆแล้วกันนะ เมืองมอนสเตดเรื่องที่ 1 เหล่าผู้คนในมอนสเตดนั้นไม่ได้มีเพียงเทพแห่งสายลมบาบาทอสเท่านั้นที่พวกเขานั้นเคารพบูชา แต่ก็ยังมีเทพเจ้าอีกหนึ่งองค์ ซึ่งนั่นก็คือเทพแห่งกาลเวลาที่เหล่ามนุษย์นั้นเคารพบูชา โดยเรื่องเล่าเหล่านั้นสามารถหาได้ผ่านอาวุธ Sacrificial Series เรื่องที่ 2 คนที่สร้างแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องร่อนคนแรกนั้น ได้แรงบันดาลใจมาจากการปีนภูเขาที่สูงที่สุดในช่วงเวลานั้น เมือง Liyue เรื่องที่ 1 การยูนั้นเป็นครึ่งเซียนที่เกิดในช่วงยุคของสงครามเทพเจ้า อีกทั้งเธอยังเคยช่วยเล็กลาพิสในการต่อสู้ในสงคราม เรื่องที่ 2 qiqi นั้นถูกลูกหลงในสงคราม และด้วยแรงปรารถนาแรงกล้าที่อยากจะมีชีวิตอยู่ จึงทำให้เธอนั้นได้รับ vision ทำให้เธอนั้นรอดพ้นจากความเป็นความตาย อีกทั้งเธอยังได้รับพลังจากเหล่าเซียน แต่เธอนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของเหล่าเซียนได้ เจ้าบงการภูผาไม่มีทางเลือกนอกจากผนึกเธอไว้ในอัมพันธ์ เรื่องที่ 3 มีมังกรหินหลับไหลอยู่ที่บริเวณภูเขาหนานเทียน ซึ่งมันนั้นรอวันที่จะกลับมาแก้แค้นเล็กลาพิสอยู่ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยผมได้ทำไว้เป็นคลิปวิดีโอหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์และชื่อคลิปไว้ใต้ description นะครับก่อนจะจากกันไปเนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม EP ถัดไปด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยกคลาสครับ